สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้เป้าหมายป้าแมวว่าจะออกไปเบิ่งสวนพริก ออกมาผ่านมาทางเราเห็นสวนแตงเพิ่นแวะก่อนเลย ไอ้นี่ถามเพิ่น เพิ่นว่า1 เดือนว่าซั่น อุ้ย แตงกวา1 เดือน กำลังออก พู้นน่ะ โอ้ย งาม <laughs> แต่ว่านี่เพิ่นก็ว่าบ่ค่อยเป็นหมาก เพิ่นว่าหมากมันคือห่างๆว่าซั่น ใส่ปุ๋ยผิดสูตรบ่ว่าซั่น โอ้ย มาถามป้าแมวเนาะ ป้าแมวก็บ่เคยเฮ็ด ป้าแมวก็ได้มาดูของเพิ่นนี่ล่ะ เบิ่งแหน่ ใบว่าแม่นอัน ใบฟักทองอะโดด เดือนหนึ่งแน่น่ะ เพิ่นว่า1 เดือน กำลังออก กำลังออกหมาก นี่แหม เพิ่นว่าอีกประมาณ15 วันจะได้เก็บ แต่ว่าดอกมันก็บ่ถี่คือเพิ่นว่าอีหลีล่ะเนาะ ก็มีเป็นใบด่างๆนำ ป้าแมวก็บ่รู้ดอกว่าเป็นโรคจั่งใด ป้าแมวบ่เคยเฮ็ด ได้มาศึกษาแต่ของเพิ่น แต่ว่างามอีหลีเด้ เดี๋ยวมา อู้ เขียว อยู่กลางป่าแตงเลย ป้าแมวก็เลย ดอกห่างๆ ดอกบ่จับที่ปานใด แต่ว่ายอดนี่สวยขนาด ยอดสะออน <laughs> เดี๋ยวตอนเก็บหมากป้าแมวสิมาแวะเบิ่งอีกอยู่ งามคัก เฮ็ดได้คือเพิ่นไคล่ะบ่เนาะ <laughs> เคยปลูกแต่มัน <laughs> ถ้าปลูกแตงเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น ทั้งอิหยัง มัดยอด มัดมือ พยุงขึ้นบ่ ให้เพิ่นขึ้นตามข้าง พุ้นน่ะ เดือนหนึ่ง บัดนี้รออีก15 วัน เก็บผล เก็บหมากขาย อู้ย งามงาม <laughs> งามปานนี้เพิ่นยังว่าเฮ็ดบ่ถูกสูตรอยู่ พุ้นน่ะ เออ สวยสวยสวย สะออนสองตายายขยันขนาดเลย เดี๋ยวนี้แตงถุงหนึ่ง10 โลก็ประมาณเท่าใด 80-90 บาทบ่ ป้าแมวเคยซื้อจากสวนทางอื่นฝากไอ้น้องชาย ตอนแก่ขึ้นมางานแม่เนาะ งามปานนี้ล่ะ อู้ย เห็นสีเขียวแล้วก็สดชื่น <laughs> เดี๋ยวเป็นหมากเป็นผล ป้าแมวจะแวะมาถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้เอามาฝากส่ำนี้ล่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ